แอคเลยเดินแอคเนี่ย หมายถึงเป็นดิวิชั่นหนึ่งเลี้ยงต่าง นักกีฬาชัดรับค่านะก็ขอบคุณมากครับ ส่วนสาวบวงครับมานี่หน่อยพี่นพ คนสาวหัวมานี่เดินพี่นพก็ได้ใครก็ โอเคได้ โอเคนะ
บัตรรอบที่10นะครับช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยได้บัตรรอบที่10เหลือกี่ใบเด้อ ชูเลยชูเลยบัตรรอบที่10บัตรรอบที่10
เอาเลยนะพี่เก่ง พี่เก่งเอาเลยนะ เอาละครับ ทีมสุดท้าย ตบมือกับทีมงานแล้วก็หญิงตำรวจนะครับมาละตำรวจหญิง เอาละ เหมือนเดิมไม่มีอภิสิทธิ์ ถ้าเกิดเขาเตะ800เข้ารอบทำไงอ่ะอาจารย์หนุ่มก็แหมพูดไม่คิด ถ้าเกิดเข้าลูกคนนี้เข้าพี่เจี๊ยบเข้า พี่แหม่มเข้าพี่สาเข้า พี่ปามี่เข้าพี่ดาวเข้าเตะ800แล้วก็จะทำไงเนี่ย เอานะเด็กเขาเตะไปแล้วนะหลักพันนะวัดอินนะ อยู่อย่างจันโดมแล้วก็น้องหญิงเนี่ยเตะหลักพันไปแล้ว เอาละครับแม่ ยกไป40 นาทีเหมือนเดิม นี่ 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 เอาละครับ ยกเลยยก นี่พี่เก่งพี่เก่งว่าใครจะช่วยเป็นกำลังใจนะครับ จะให้รางวัลนักตะกร้อน้องหญิงก็บอกได้เลยนะครับ เอาครับมาเบอร์7ยกได้มาหน้าเท้าหมายเลข7ไปเบอร์เลข6
บัตรรอบที่10นะครับ
เบอร์ที่10ยังจำหน่ายขายอยู่นะจ๊ะ
อีก4ใบครับช่วยซื้อหน่อยยกสูงๆยก
4 ใบ4 ใบ
สูงเลย
4 ใบเริ่มได้ครับ
50 บาท50บาทนะครับเป็นเจ้าของได้นะครับ
ไหล 12 คะแนน
พัดลมมาตอนนี้ 18นิ้ว เบียร์ช่วยหน่อยไว้ใกล้จบแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อีกมีรอบพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีครับให้เอากลับบ้าน
หมดรอบนี้แล้วขออีกหนึ่งรอบก็จบ
อีกหนึ่งรอบนะครับ
3 คะแนนพี่เจี๊ยบไป
ขอร่วมทำบุญด้วย รอบที่10นะครับหมดแล้วนะจะทำการจับขึ้นมาใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
เอาละครับรอบ10หมดแล้วครับใครซื้อไว้ยกมาดูก่อนนะครับดูรอบด้วยนะครับรอบนี้จะเขียนไว้รอบที่10
เลขที่ออก13ครับ
Lucky number หมายเลข13
13นะ
เบอร์13เอาเดี๋ยวเราได้ก็ไม่ตังค์มาจะซื้อให้
ไป ก็ผู้จัดการอยู่นี่คุยผู้จัดการกันเองเดี๋ยวโดนดุอีกครับ
โอ้เขาให้นานแล้วนั่นหนึ่ง
ไปรับไปแล้วครับหมายเลขที่ 13
ลายเจ้าพี่เจี๊ยบเบอร์ 4ลายพี่เจี๊ยบ
รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายรอบที่11นะครับ นะรอบที่11
เอาละ ตอนนี้นี่ลำแล้วทีนี้ละลำละ ใคร มุกเขาเรียกจวนตัวแล้วนะ ที่สองคะแนนครับลายหมายเลข5หนูดาว ลายหมายเลข5หนูดาว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยรอบสุดท้ายนะครับรอบที่11นะครับคณะสุดท้ายด้วย
แล้วช้าครับตะกร้อหญิงล้วนเลยนะครับ ตะกร้อหญิงล้วนเลย
นั่งดูเลยครับเอาเก้าอี้ไปนั่งเลยครับ ไม่เก็บสตางค์แต่ถ้านั่งดูดนตรีแล้วก็ตัวละ10 บาทนะ
ดูดนตรีก็บำรุงกันหน่อยนะครับ
การกุศลการกุศล
การกุศล ทุกอย่างนี่เราก็จะหารายได้เข้ากับวัดเพื่อจะสร้างมหาเจดีย์ นะครับ ต้องใช้งบประมาณสูง หลักล้านเลยครับโอ้โห ที่เก่งเห็นไหมไฟเห็นไหม เห็นไหม พอไหวไหม ลายก็เบอร์ พอไหวไหม โอเค เดี๋ยวแต่ทางวัดเขาจะได้ปรับปรุงได้นะครับ นี่พระราม15ครับ สำหรับตะกร้อน้องหญิงนี่ไม่ธรรมดาครับมาทีมงานหัวหน้ารู้จัดให้ก่อน เอา เดี๋ยวรอนิดเดียวนะดนตรีนะอีกสักครึ่งชั่วโมง15ข้างหลังหมายเลข4นี่ผู้ชายเตะยัง
เป็นไงครับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอาละอีกหนึ่งรอบ
เตะอย่างกับผู้ชายนะครับมามีพลังพลัง
รอบพิเศษ อีกหนึ่งรอบรอบพิเศษมาแล้วตัวที่เขียว
ดูครับลีลาลีลา
เอาละ
จะบินแล้วจะบินแล้วหมายเลข5
เดี๋ยวเบอร์5โดนหมา อ่อนช้อยเลยแหละอ่อน
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย50 บาทจะช่วยซื้อหน่อยเด้อ
เอา
ง่วงแล้วด้วย
ปึ๊บ แหม่พี่แหม่ม
50 บาท50 บาทบัตรการกุศลพัดลมนะครับ18 นิ้วนะครับฮาตาลิ สีเขียวด้วยนะครับเพราะว่าเกียบซับนะสีแดงก็แรงฤทธิ์ ตอนนี้กำลังฮือฮาครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินครับดังมาถึงต่างประเทศเลย ของวัดม่วงของเรานะครับถึงอังกฤษเลยนะครับ มีลูกหลานนะครับทำ TikTok ไปนะครับ
ได้ อาจารย์นี่เบอร์ 4นี่พี่เจี๊ยบทายาทอาจารย์จบ เบอร์ 2นี่ปามี่ แม่ยืนเหมือนคนหมดทุนเลยอ่ะเบอร์ 2อ่ะ นี่รู้ไหม เบอร์ 2นี่เป็นใคร แต่หนึ่งรู้ป่ะ เบอร์ 2เป็นใครรู้ยัง น้องไอโอนลานาวีนี่แหละไอโยกนี่แหละไอฟุ่มเฟือยนี่แหละนี่น้องสาวก็เลยนะ ผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายนะ ไอ้หมายพี่มันก็เลยปกติดำเลยปกติมันก็ต้องมีขาวบางที เฮ้ยใบบินแล้วนี่แหละตะกแตนปลาก้า15ไปก่อน นี่หลังโบกเลยนี่ เบอร์ 6โล คุณนายจันดุลี นี่แต่ว่าไปเดินพระราม 8เลยอ่ะพี่แดงหลอกไปหอบแดกเลยครับ ไปเชื่อลุงแดงน้องนางหงมาโถ ยืนไอ้ที่เขาถ่ายรูปจะยืนพักนะมันได้จะไปถ่ายแล้วปึ๊บ มาเลย มา40 นาทีแต่ก็เขาถ่าย มาถ้าเตะ800แล้วปวดหัวตุ๊บเลยครับ นี่บินนั่นอย่างนี้ หมายลมอย่ามานะเบอร์ 5โค้งอะไรมันบินพรวดเลยครับ นะขอบคุณด้านเวทีที่เอื้อเฟื้อไฟนะครับยังไม่ได้ทดเทสเสียงต้องขอประทานอภัยอย่างสูงนะครับปกติเรามีเพียง3ทีมนะครับตามเจตนาของกรรมการวัดที่จัดก็ขอเป็น4ทีมนะครับเพราะว่าเราต้องการจะขายบัตรการกุศลเพื่อหาทุนนะครับเอาไว้สำหรับสร้างมหาเจดีย์นะครับที่เราเห็นตรงนี้ ก็ได้มีนะครับอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินไล่ครับหมายเลข1 12 คะแนนนะครับเห็นแล้วว่าน่าชื่นชมใจพระบารมีของท่านแต่จะขอพรขอโทษขอลาภก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้มาตั้งอยู่ที่นี่แล้วครับวัดม่วงตอนนี้แต่ก็น้องหญิง นะครับสำนักงานแห่งชาติ โอ้ ภายใต้การดูแลของท่านพลตำรวจโทสมพงษ์เย็นโตท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3และจะขอขอบคุณครับสายตำรวจนครบาลเพชรเกษมท่านผู้กำกับและตำรวจทุกนายที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับความสะดวกความดูแลความอำนวยการทุกอย่างนะครับ แล้วคณะกรรมการจัดตะกร้อของวัดม่วงนะครับทีมงานเก่าเหมือนเดิมจับเลยพี่แหม่มจ๋า จับจ้าเอาละ เอาละ ปีไหลไป นะเอา แหมไอ้น่ะหลานโยนจะโดนปากหลานเลยอ่ะ โยนดูดิ ไอ้ตัวเล็กมึงอย่าเพิ่งไปคว้าให้เขาเด้งขึ้นมาก่อนแล้วมันก้มไปก็ปากแตกเลยอ่ะ ปล่อยให้มันเด้งมาก่อนมันก้มแล้วเขาโยนโอ้ มันไม่รู้จะรีบคว้าครับแล้วก็จะเตะ แล้วก็จะโยนเอาเบอร์สองหน่อยน้องปามี่นี่อาจารย์หนุ่มก็ชื่อปามี่ ปามี่ แหม ชื่อไม่คล้องจอง พี่ชายชื่อไอ้อู
บนเวทีช่วยเปิดไฟไว้ก่อนได้ไหมอีกคณะเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะย้ายอีอันนั้นน่ะมาติดอีเสาหนึ่งอ่ะอันนี้จะไม่รบกวนละ ช่วยเปิดก่อนที่เวทีอ่ะ
ขอนิดเดียวขอแค่วันเดียวนะไหลก็หมายเลข5ครับ
ผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายนะ ช่วยเปิดไฟหน่อย
แบกลายแบกลายนิดหนึ่ง หลังวงมือ ยกไป
บนยอดนะครับสามหลอดช่วยเปิดแป๊บเดียวอีกคณะเดียวเอง
คณะเดียวเปิดทั้งสองหลอดหลอดไป ผีตาก็สิบ หน้าเท้าไปเลยครับ แม่โอ้โห น่าเสียดายว่า10 นาทีโดยประมาณนะครับ เอา ข้ามไปก่อน พลามลงฟัดไม่ถึงว่ามองตรงนี้มันตรงครับ มาอีกแล้ว
ไอ้ไม่ได้ด้วยไอ้
เอา หลังวงมือไฟข้างบนขอเปิดสักหลอดได้ไหมจ๊ะ เวทีเปิดก่อนไล่สักนิดหนึ่ง ข้างบนเปิดสักนิดหนึ่งนะครับ ผีไหลไว้ก่อน ไม่รู้นะเอา ยก แล้วก็ไปครับพัดลมก็รอบที่11 10 คะแนนหมายเลข6ข้างบนมาเปิดหน่อยครับข้างบนขอสัก หลอดสักหลอดนะครับ ครับยังไงเดี๋ยวก็จะเปิดใช้อยู่แล้วไม่แยงตาครับ อ้าว เอามา เอาเลยตอนนี้ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็เตะแล้วต้องบอกให้รถนี่หยุดเลยครับไม่เห็นมันตัดกลางสนามเลย ตีตาครับ ไหลไม่ยัง
บัตรการกุศลรอบสุดท้าย
เราสุดท้ายแล้วที่เบ็ด
ไอ้เอาอีหลอดนั้นหมุนมาก่อนได้ไหม มาอีหลอดนั้นก็หมุนมาก่อนก็ได้เนี่ยของเราอ่ะ
หลังๆครับเบอร์ 5 15 คะแนน
หลอดของเราเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เสานู้นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้วันย้ายไปอยู่นี้ก่อน ตรงนั้นมันสว่างแล้ว
เอาละ
เดี๋ยวเอาตรงนู้นย้ายไปไง
เอ้ยน่าไปวะ12 รอบ บัตรก็รอบที่11รอบพิเศษนะครับร่วมด้วยช่วยกันใบละ50 บาทนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขันก็อีกประมาณนะครับ28 นาที นะครับเดี๋ยวทางเวทีจะได้เซ็ตเครื่องเสียงเซ็ตไฟขอบคุณเป็นอย่างสูงนี่แหละที่ต้องการ
รอบสุดท้ายแล้วตั้งใจเดินหน่อยครับพนักงาน
กลับจานกลับเมื่อกลับไปไหนจานไปไหน
ช่วยซื้อกันหน่อยเด้อบัตรการกุศล 50
เอาที่ไปดิแล้วจานไปยังไงจานกลับไงกลับไง โอเค ได้เดี๋ยวอาจารย์กลับไง เอาได้มาคนละตัว ใช่ ได้ เดี๋ยวให้อาจารย์หนุ่มก่อนก็ได้อาจารย์หนุ่มอยู่ใกล้ให้ไปก่อนเดี๋ยวผมอาจจะได้ของดีกว่านี้ นี่ทุกคน อาจารย์หนุ่มก็อยู่ใกล้เดี๋ยวไปส่งอาจารย์ง่ายเลยใกล้ๆเดี๋ยวลงใกล้ๆอาจารย์ เอาเด้อนี่ เดี๋ยวอาจารย์ไปลงได้ที่ใกล้ๆเดี๋ยวให้อาจารย์หนุ่มเข้าไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดได้ทีวีอย่ามาหวงนะบอกไว้ก่อนนะว่าอย่างไงแล้วก็น้องหญิงบัตร โอ้โหอย่างนี้คุณต้องคุยกับเขาเอาเลยนี่นะไม่หาท่านแล้วศีรษะดูแลไป แล้วก็น้องหญิง150นี่ใครอยากดู350ตบมือให้น้องหญิงหน่อยดิจ้า350แต่มันลุ้นนะแต่ก็กลางคืนนี่ไม่ธรรมดา ผมก็ไม่รู้แล้วเตะ350ไปก่อนว่าเมื่อวานไปเตะวัดอินทร์บางขุนพรหมไปเตะ528เตะมา528น่าท้า
บัตรการกุศลรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
รอบสุดท้ายบัตรเร็ว
50 บาทเร็ว
เอาละครับ50ร่วมด้วยช่วยกัน
50 มาแลกกับ 1,600 นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวอาจารย์ให้จะหนึ่งไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์เอากลับไปก่อน แล้วเกิดผมได้ของดี
18 นิ้ว
18 นิ้ว
เบียร์อยู่เลย
อาจารย์ เรามาบ้านเขาเราไปติดเขาไม่ดีอาจารย์เดี๋ยวเขาเกเร
ไอเบียร์ยังเดินอยู่ ไอเบียร์เดินอยู่บทยังเบียร์
ไม่โถได้พูดอย่างนี้
ยัง
อันนั้นต้องผมด้วย
มาทางนี้มาทางนี้
โอ้โห
มาทางนี้
โอเค เดี๋ยวละครับบัตรยังมีอยู่นะครับ2-3 ใบ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ตอนนี้ขายอยู่
ทองสุดท้อง
เร็ว15 นาที
สีเขียวเกี่ยวซับ
เอาละจ้ามาแล้วแล้วปีนี้ด้วยเขียวนี่เหนียวซับจริงๆนะครับว่า15 นาทีผ่านครับลุ้นกับนักกีฬาก็ไปกับตะกร้อน้องหญิง โอ้โหพี่เก่งเอ๋ย ว่า
ช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยกี่ใบเบียร์
แล้ว
5 ใบ5 ใบครับ
5 ใบแล้วช่วยกันช่วยกัน
อีก 5 ใบครับ
5 ใบร้านค้าคนดูท่านผู้ชมจะซื้อเลยแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับมีอีก4 ทีม
5 ใบ 5 ใบ
เหลือ5 ใบแล้วตอนนี้ชูอยู่
ดูเลยเข้าร้านข้าวเลยเบียร์ร้านใหญ่อ่ะคนละใบคนละใบ
ใบละ50 บาทแล้วเราสุดท้ายแล้ว
ช่วยซื้อหน่อยไม่ซื้อเดี๋ยวไฟดับ
เดี๋ยว
ขู่แล้วขู่
เอาเลยใบละ50 บาทครับร้านค้าแม่ค้านะครับขนมจีนก๋วยจั๊บช่วยหน่อย
ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวนะครับขนมจีนช่วยซื้อหน่อยเด้อร้านใหญ่อ่ะอีก5
หน้าถามสามแดง
ใบเอง รอบสุดท้ายแล้ว
5ใบ กระตกก๋วยเตี๋ยวซื้อไปตีตลาดไปก่อน
เดี๋ยวคืนนี้จะได้ครับไม่ร้อนคืนนี้ได้เป่าแน่
บึ๊บเอาละเว้ยสาจ๋าสา
ยกมือหมายความว่าโอเค
ไอ้อยากโควิดไฟทีเดียว
ขอบคุณขอบคุณอย่างสูง
พอบอกไฟจะดับแป๊บเดียวเอง
หมุนเลยหมุนเลยหมดแล้วนะหมู
เอาแล้วนะครับตอนนี้บัตรหมดแล้ว
หมุ น ติวติวติว ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ อยู่ใกล้ๆช่วยจับหน่อยด้วยนะ ช่วยกันนิดช่วยกันหน่อย
ฮึบ
รอบสุดท้ายครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับงานประจำปี นะครับพรุ่งนี้มาชมกันใหม่นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ เลขที่ออก14ครับ
เอาแล้วเบอร์14ใครซื้อรอบนี้ดูด้วยนะครับ
เบอร์ 14ใคร
นี่ไง
มาแล้ว
มาแล้วโอ
เด็กน้อ้ย
เด็กตัวน้อยด้วย มีใครได้ไหมให้พี่ก็ถือไว้ดีกว่า
ซื้อ50 บาทกำไรไปเฮีย
โอ้ อย่าง10 คะแนนที่จะบาไม่โอ้สุดยอดครับ
โอ้โห ออกแล้วครับ 50 บาทครับ
ผมขอขอบคุณนะครับสำหรับร้านค้าและผู้ที่มีเกียรติซื้อบัตรการกุศล
ได้นะ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูตะกร้อกันเป็นตะกร้อนักหญิงนะครับวันนี้เราออกถึง11 รอบต้องขอบคุณครับที่ได้พัดลมไปนะครับ แล้วก็ให้กับทางวัดนะครับต้องขอขอบคุณ นะครับทุกท่านพรุ่งนี้เจอกันอีกแล้ว 16:30 นะครับก็มีทีมศิษย์วัดนักปกวัดดอกไม้ แล้วก็สิงห์คุนะครับแล้วก็ประเภทกอพาณิชย์การธนบุรี ตอนนี้เวลาผ่านไป17 นาทีเศษ เราจะขอขอบคุณด้านเวทีที่อนุเคราะห์เรื่องไฟนิดนึงแป๊บเดียวตอนนี้เหลือเวลาทำการแข่งขันไม่ถึงแล้วครับประมาณ20 นาทีเศษๆเอาละครับแล้วก็น้องหญิง ได้คะแนนเท่าไหร่เดี๋ยวรู้กัน ไหลครับหน้าเท้ามาใจเย็นสาอย่าเพิ่งเตะเลยไอ้พี่แหม่มเพิ่งมาว่าใจเย็นว่าเพิ่งลดมาใจเย็นเย็นวิ่งถึงที่แกแล้ววิ่ง เป็นไง สาเป็นไงไหวไหม หน้าเท้า เบอร์สองปามี่แต่ทำตัว ไอ้บังมาก็จะฟ้าจะฟ้องอ่ะเดี๋ยวบังมึงอ่ะแห่แล้วมึงฮึบปึ๊กขึ้นไปปามี่จ๋า นี่น้องสาวเจ้าโอนลาโนวีมันนกฟุ่มเฟือยนี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรแต่ก็จริง หน้าเท้าไปก่อนเลยฮึบเปิดได้แต่อย่าไปอย่าเพิ่งไปกระพริบเท่านั้นแหละอย่าเพิ่งกระพริบ ข้างบนได้ มาเลยว่าข้ามไปหก เอาอีกทีหนึ่ง มาอย่ากระพริบอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวจะก็เหมือนงงโอ้โหนิดเดียวหลังบัวมือมาแล้วมาเดี๋ยวได้เห็นแน่ครับผู้ชายก็ทำได้ฉันก็ทำได้ นี่ละหมายเลข5จิตรนีชู